สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเจ้าเกมตัวนี้นะครับ มันจะเหมือน จี ที เอ วี นะครับ
ไอ้เขียว
และผมจะทำจะมาสอนตั้งค่าให้มันเหมือนยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ขอจัดมาก่อน
วันเดียวเหรอแล้วพรุ่งนี้อ่ะ
โอเค น่าจะได้ละ
เขาไปไหน
อันนี้จัดมาเรียบร้อย โอเคนะครับ อันดับแรกนะ เข้าไปที่ Play Store นะครับเนี่ยเนี่ย
อยู่บ้านพี่เบิร์ด
เข้าไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่พี่เหมือนเดิม ไม่ไม่ทะเลาะ
แล้วก็กดไปตรงนี้ครับผม แล้วก็
อ๋อเพิ่งกลับบ้าน
กดเปลี่ยนภาษานะ แล้วก็พิมพ์ตัว L นะ ตัว L แล้วก็ตัว A นะ
โอ้
แล้วก็ C นะ เอา L A V
ตอน
A C นะครับกด
ไม่มีพี่แล้วของพี่มีอะไรมีอะไรทำ
ตรง L A C G T A ห้า นะ
เสร็จแล้ว
นี่ครับ แล้วก็ไปกดอันแรกนะ
ปีใหม่ที่ไหน
กดติดตั้งนะครับ
เยอะเปล่า
เสร็จแล้วกดเปิดนะ
อ๋อผมก็หลังปีใหม่แหละต้องดูทีนึงจะมีอะไรนั่นน่ะค่อยว่ากัน โอ้ย
นี่ครับ เดี๋ยวผมจะตั้งค่าให้ดูเดี๋ยวคลิปหน้า
เมียไม่มาเลยเหรอ
ผมจะมาเล่นนะฮะ คลิปนี้ก็คำสั้นๆไป นะฮะ
ไอ้เขาคุยอะ
อันดับแรกนะกดไปที่ setting นะทุกคน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาเลี้ยงลี
แล้วก็กดไปที่ เอ้ย วิดีโอนะ วิดี
สามสาม
หรือเปล่าก็เออ วิดีโอนั่นแหละ
ขวดพรุ่งนี้เขาบอก
ก็ กดเลื่อนให้หมดนะ เลื่อนให้หมดนะ แล้วก็ติ๊กถูกสามอันนี้
ใช่แต่ของพ่อเขา
อันนี้ไม่ต้องติ๊กนะ จะติ๊กให้มันเหมือนจริงก็ได้แต่
หัวกันไม่ดีตอน
มันจะกระตุกนะ มันจะกระตุก ผมก็เลยไม่ติ๊กแล้ว
โอ้ยไม่
มันจะทำให้ลื่น ลื่นลื่น
ไม่ระบาด
ลื่นลื่น ลื่น สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ผมก็อยู่
เออ
โอ้ไม่ไม่ไปนานแล้วพี่
ลืมบอกวิธีเล่นนะ กดตรงนี้นะฮะ กดตรง เออ แล้วก็กดตรง เลือกด่านได้ เลือกด่านได้นะ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไร สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ
โอ้ไม่
สวัสดีครับ เดี๋ยวฝากไว้อย่างหนึ่ง อย่าเพิ่งออกจากคลิปนี้นะ เออ นี่ครับทุกคน ผมทำเป็นสัญลักษณ์ของช่องผมแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเด้อ แอดมินก็โนวันเนี่ย ยังคิดถึงคุณตลอดนะครับผม สำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ